สวัสดียามสายค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะเป้พาเพื่อนๆมาเที่ยวอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาแถวเพชรบุรีนะคะ ก็มาที่เส้นบางตะบูนนะ มาเที่ยวที่วัดเขายี่สารเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะคะ ว่าที่วัดเขายี่สารมีอะไรบ้างนะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะ มีบวรออนทัวร์นะ เหมือนแบบบ้านวัดโรงเรียน <laughs> ใช่ค่ะ นี่นะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นอุทยานการ ศึกษาวัดเขายี่สารค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
เรากำลังเดินอยู่บนบันไดปูนขาวนะคะ ที่ทอดยาวขึ้นไปถึงพระอุโบสถที่มีแมกไม้นะคะสองข้างทางเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่พระอุโบสถนะคะ เพื่อนๆ เป้จะพาเพื่อนๆมากราบ พระพุทธไสยาสน์ที่ถ้ำพระนอนค่ะ
ด้านในนะคะมีพระพุทธไสยาสน์ค่ะ ท่านนอนเป็นพระนอนในถ้ำนะคะ สามารถปิดทองท่านได้นะคะ พระพุทธไสยาสน์ค่ะ พระองค์นี้นะคะจะหันไปทาง พระเศียรท่านจะหันไปทางทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็ความพิเศษของท่านค่ะ ก็จะมี นิ้วเท้านะคะ นิ้วเท้าท่านจะมี9 นิ้วนะคะนี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ค่ะ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะ มากราบสักการะท่านได้นะคะ ที่วัดเขายี่สารแห่งนี้นะคะ
เนื่องจากวัดนี้ค่ะได้สร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนปลาย ก็เลยมีซากโบราณสถานโบราณวัตถุให้เราเห็น เยอะหน่อยนะคะ เดินขึ้นมาอีกนิดค่ะเพื่อนๆ เราก็พบพระอุโบสถนะคะที่สร้างด้วยปูนขาวตามแบบวัดโบราณค่ะ จากดูลักษณะนะคะ ก็มีการบอกเล่าว่าเป็นการอาศัยช่างฝีมือที่มาจาก เพชรบุรีค่ะ
แล้วที่นี่นะครับ เสมาอยู่ในด้วยนะ แล้วก็เป็นเสมาคู่ด้วยนะ ที่วัดอื่นเสมาเขาจะอยู่ข้างนอกหมดใช่ไหมแต่ที่นี่เสมาเขาก็อยู่ในนะนักท่องเที่ยวเขาถามผมว่าลุงที่นี่เสมาคู่ จะต้องไปวัดอารามหลวงใช่ไหมลุงก็ตอบกับเขาว่าที่อื่นใช่แต่ที่นี่ไม่ใช่นะที่นี่ด้วยเรือสำเภานะ
หน้าบันเหรอคะ
ช่วยชามนครปฐมทั้งหมดเลยนะ
หน้าบันเหรอคะอ๋ออ๋อมีชาม
ช่วย ฮะ แล้วช่วยชามนครปฐมทั้งหมดเลยนะแล้วไก่แจ้อยู่ตรงกลาง ดำๆข้างๆไก่แจ้นั้นตะแปะนั่งตั้งเข่าอยู่นะตะแปะนะ ตะแปะนะ ช่วยชามของจริงทั้งหมดเลยนะแล้วก็ซุ้มประตูสองซุ้มนะครับบานหน้าต่างสองข้างก็ใกล้10 บาน
ถัดมาอีกนิดค่ะเพื่อนๆค่ะเราจะมองเห็นต้นไม้ใหญ่นะคะต้นไม้ที่นี่ค่ะเขาบอกว่าให้นักท่องเที่ยวนะนำหูค่ะไปแนบกับลำต้นค่ะจะได้ยินเสียงน้ำไหลนะคะเพื่อนๆลองมาพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยนะคะ ว่าได้ยินกันไหม ด้านนี้ยังเป็นหอระฆังที่สร้างตั้งแต่สมัยเดิมค่ะแต่ทางวัดนะคะก็ได้มีหอระฆังใหม่และก็ยังเก็บหอระฆังเดิมนี้ไว้ค่ะไว้ให้พวกเราได้เห็นได้ชื่นชมศิลปะวัฒนธรรมในแบบเดิมอยู่นะคะ วันนี้บรรยากาศที่วัดดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ฟ้าสวยใสอากาศไม่ร้อนไม่เย็นเกินไปนะคะเหมาะกับการชมสถานที่มากค่ะ เดินขึ้นมาสักพักค่ะเพื่อนๆบริเวณนี้นะคะจะเป็นบริเวณลานกว้างค่ะหน้าวิหารพระพุทธรูปปากแดงนะคะ บริเวณพื้นที่นี้นะคะสมัยก่อนค่ะก็เป็นลานทำบุญนะคะที่จะมีชาวบ้านนำข้าวปลาอาหารของหวานมาวางตั้งไว้ค่ะปัจจุบันทางวัดเนี่ยก็ได้
วัดนี้นะครับส่วนมากจะสร้างปูนขาวนะ
บูรณะขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อให้เป็นลานทำบุญของวัดค่ะซึ่งประชาชนนะคะก็ให้ความสนใจมาทำบุญที่ลานวัดแห่งนี้เป็นประจำค่ะ
อันนี้ของใหม่นะครับมาบูรณะใหม่นะ สมัยก่อนนะครับทางเดินทางเดินนะแค่นี้นะ แค่นี้ นี่ทางเดินปูนขาวตรงนั้นนะตอนนี้สมัยนี้มายุคเราแล้วเป็นปูนซีเมนต์แล้วนะเขามาบูรณะใหม่เป็นปูนซีเมนต์แล้วบันไดเมื่อกี้ของคนโบราณก็สูง2 เมตร แต่นี่ยุคเราแล้วบันไดลูกเล็กเลยนะนี่นะบันไดลูกเล็ก
คุณลุงใจดีมากค่ะเห็นเป้มาครั้งแรกพาเป้ชมใหญ่เลยขอบคุณมากนะคะ
ยุคเราแล้ว เขาบูรณะใหม่ไอ้นี่
เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในพระอุโบสถกันค่ะพระอุโบสถที่นี่นะคะมีพระพุทธบาท4รอยค่ะและหลวงพ่อพระพุทธรูปปากแดงนะคะ องค์พระพุทธรูปนะคะ เหมือนทรงเครื่องค่ะ เพราะว่ามี สายรัดที่พระพาหาหรือแขนนะคะ แล้วก็มีบริเวณเอวด้วยค่ะ เป็นลวดลายที่สวยงามมากเลย แล้วก็บริเวณพระพักตร์ของพระองค์นะคะ ช่างบอกว่ามีการทาปากเป็นสีแดงค่ะ ในอดีตสีปากท่านจะเป็นสีแดงเข้มค่ะ แต่ต่อมานะคะ ก็สีจืดจางลงตามกาลเวลานะคะ ด้านหน้าของพระพุทธรูปปากแดงนะคะ เพื่อนๆจะพบกับพระพุทธบาท4รอยค่ะ ซึ่งรอยที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นของพระพุทธเจ้ากกุสันทะค่ะ รอยถัดมาเป็นของพระพุทธเจ้าโกนาคมนะ และรอยที่3นะคะ คือรอยพระพุทธเจ้ากัสสปะ รอยที่เล็กที่สุดค่ะ คือเป็นของพระโคตมะพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานี้นะคะ จุดที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งค่ะ คือทางฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีบานหน้าต่าง3บานนะคะ ฝั่งตะวันตกมีบานหน้าต่าง2บานค่ะ เหมือนเป็นกุศโลบายให้อากาศถ่ายเทในหน้าร้อนและหน้าหนาวทำให้โบสถ์เนี่ยมีอากาศที่ดีนะคะ ลายไม้ลายประตูของที่นี่ค่ะ เรายังเห็นรอยได้ชัดเจนนะคะ เพื่อนๆเห็นสลักประตูแบบโบราณไหมคะ ที่เขาจะปิดแล้วก็เอาสลักประตูไม้เนี่ยแหละค่ะ เข้าไปเสียบตรงช่องว่างๆเนี่ย เลื่อนเข้าเลื่อนออกค่ะ เป้จะชอบลายประตูไม้โบราณอย่างนี้มากเลยนะคะ ดูแล้วสวยอะ่ะ ด้านหน้าของเรานี่น่าจะเป็นหอระฆังใหม่นะคะ เพื่อนๆ ทดแทนหอระฆังเดิมนะคะ พระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทรค่ะ ที่อยู่ด้านหน้าวิหารนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะถือว่าเป็นวัด ใกล้เมืองวัดโบราณที่อยู่ใกล้กับ ทะเลนะคะ เลยมีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรนี้ค่ะ ด้านบนของเขายี่สารนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะมาชมวิวภายในวัดนะ แล้วก็มานั่งร่มรื่นเย็นสบายเพราะความร่มรื่นของต้นไม้ค่ะ ที่ตั้งอยู่เนี่ย เป้เนี่ยเดินเพลินเลยนะคะ ก่อนจะลงไปด้านล่างค่ะ เป้ก็อดไม่ได้นะคะ มาเจอ บานปูนปั้นเนี่ยค่ะ โห เป้ชอบลวดลายมากเลย แบบสวยงามอ่อนช้อยจริงๆ ดูแล้วแบบน่าทึ่งในฝีมือของช่างฝีมือจริงๆนะคะ สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งค่ะที่วัดเขายี่สาร ก็คือศาลหลวงพ่อปู่เขายี่สารนะคะ อยู่บริเวณลานจอดรถค่ะ เพื่อนๆมาถึงแล้วนะคะ สามารถที่จะสักการะ พ่อปู่เขายี่สารได้ที่นี่เลยนะคะ ตามตำนานเนี่ยเล่าให้ฟังว่า คุณปู่เขายี่สารคือพี่น้องชาวจีนที่นั่งสำเภามาชนเขายี่สารค่ะ พอเรือแตกก็เลยได้ขึ้นมาอาศัยที่เขายี่สารแห่งนี้นะคะ คนหนึ่งก็คือพ่อปู่ศรีราชา อีกคนหนึ่งคือพ่อปู่หนุมานค่ะ ทั้งสองท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นบรรพบุรุษของชาวบ้านเขายี่สาร
ที่วัดเขายี่สารแห่งนี้นะคะ ก็ยังมีแหล่งเรียนรู้อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์เขายี่สารค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะที่มีการจัดแสดง เป็นพิพิธภัณฑ์ก็เพราะว่าบ้านเขายี่สารเนี่ยค่ะ เป็นแหล่งที่เป็นชุมชนโบราณนะคะที่ ยังคงอยู่เนี่ย ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยค่ะ แล้วมีการขุดค้นพบเปลือกหอยนะคะ ในบริเวณนี้รวมทั้งเครื่องชามรามไห ในยุคตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ ทุกคนก็เลยคิดว่าควรจะจัดแสดงสิ่งที่พบเห็นในบริเวณของเขายี่สารนะคะ ให้มี ที่สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็เป็นที่เก็บพวกของโบราณเนาะในพื้นถิ่นเนี่ยค่ะ ให้อยู่รวมกัน แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยแหละค่ะ ได้มีโอกาสที่จะมาชม แหล่งโบราณของเขายี่สารนี่นะคะ แต่เสียดายนิดนึงค่ะวันที่เป้มานี้นะคะ พิพิธภัณฑ์ยังปิดอยู่ค่ะ เราก็เลยได้ดูแต่ภายนอกนะคะ
ขออนุญาตพาเพื่อนๆชมภายในโดยการส่องผ่านกระจกแบบนี้เลยนะคะ
ตะเกียงโบราณนะคะเพื่อนๆนี่ ก็พอหอมปากหอมคอนะ ให้ดูเป็นน้ำจิ้มนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสค่ะ ก็แวะมาเที่ยวเขายี่สารนะคะ วัดเขายี่สาร แล้วก็พิพิธภัณฑ์เขายี่สารที่นี่ค่ะ ที่ก็มีอะไรให้ชมเยอะเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็นโบราณสถานแห่งหนึ่งค่ะ ถ้าผ่านมาทางเพชรบุรีอย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะ วันนี้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ